สวัสดีครับ โอ้ย วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าโคมไฟที่หน้าตาเหมือนกันนะครับเราจะมีวิธีดูนะครับว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยนะครับต่างกันยังไงครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวัสดุที่ใช้นะครับสายไฟนะครับหรือว่าแม้กระทั่งพวกความปลอดภัยต่างๆนะครับอย่างโคมตัวนี้นะฮะจะเป็นโคมที่ใช้ภายนอกนะฮะซึ่งถ้าถามว่าเราพิสูจน์กันเพื่ออะไรนะฮะเพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้านะครับจุดแรกนะครับเรามาดูกันที่น้ำหนักก่อนเลยนะฮะถามว่าน้ำหนักเนี่ยมีผลยังไงนะฮะถ้าน้ำหนักดีนะฮะหมายความว่าวัสดุที่ใช้นะครับต้องเป็นวัสดุที่ดีหรือหนานะครับยิ่งตัวนี้นะฮะเป็น LED นะครับนั่นหมายความว่าถ้าน้ำหนักดีเนี่ยตัวของอุปกรณ์ภายในเองนะครับไม่ว่าเป็นชิปนะครับไม่เป็น driver นะครับต้องค่อนข้างแน่นหนานะครับผม ครับโคมไฟนะฮะที่เราจะมาทดสอบวันนี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน3รุ่นนะฮะก็คือ A B แล้วก็ C ครับซึ่งเราจะมาชำแหละกันวันนี้ครับ เริ่มมาที่สินค้า A นะครับ น้ำหนักเท่าไรเอ่ย 197.9 กรัมครับ ถัดมานะฮะ ก็จะเป็นสินค้า B นะครับ 253.4 กรัมครับ ตามมาด้วยตัวสุดท้ายนะฮะสินค้า C ชะแดม 147.5 กรัมครับผม ต่อมานะครับเราจะมาดูที่พื้นผิวของวัสดุของตัวโคมกันครับ ซึ่งโคม STEPLIGHT นะฮะจะใช้ตรงทางเดินหรือบันไดนะครับซึ่งมีโอกาสนะครับที่จะโดนการกระแทกนะครับหรือรอยขีดข่วนนะครับทุกตัวนะฮะจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าแต่ละตัวนะครับจะทนรอยขีดข่วนได้ขนาดไหน สินค้า A นะครับ ขูดไปก็จะเห็นรอยขีดข่วนอยู่นิดนึงนะครับผม ถัดมานะครับสินค้า B นะครับ อันนี้แทบจะไม่เห็นรอยขีดข่วนเลยนะครับผม ถัดมานะครับสินค้า C นะครับ โอ้ตัวนี้นี่ครับชัดเลยครับรอยขีดข่วนนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าภายในโคมนะฮะของแต่ละตัวนะครับการประกอบนะฮะหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเริ่มที่ตัวแรกนะฮะจะเป็นสินค้า A นะครับ ตัวนี้ผมถอดออกมาแล้วนะฮะ สายไฟนะครับ ตัวน็อตนะถ้าผมดูคือ งานถ้าดูจริงๆก็คือดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวน็อตเองหรือว่าซีลยางเองก็ประกอบมา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ถัดมานะฮะสินค้า B นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับสายไฟจะค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็ตัวการประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซีลยางกันน้ำนะฮะหรือว่าตัวน็อตนะฮะ ก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับตัวที่3นะครับสินค้า C นะฮะ ตัวนี้สายไฟนะครับก็ดูเล็กไปหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่มีสายดินนะครับเหมือนตัวสินค้า A นะครับแล้วก็สินค้า B ที่มีสายดินมาให้นะครับ แล้วก็การประกอบน็อตก็ยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการทดสอบสุดท้ายนะฮะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องคุณภาพของแสงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโคม A B C เนี่ยนะครับตัวไหนจะให้แสงที่ออกมาสวยกว่ากันครับ
A few moments later.
เราจะมาทดสอบนะครับแสงของโคมทั้ง3รุ่นนะครับด้วยเจ้าเครื่องมือตัวนี้ครับคือ Lux Meter นะครับซึ่งเราจะวัดนะครับก็คือเรื่องอุณหภูมิของสีของแสงนะครับซึ่งสินค้าทั้ง3ตัวนะฮะเราเคลมไว้ที่ 3,000 เคลวินนะครับอีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้วัดนะฮะก็คือเรื่องของความสว่างต่อพื้นที่หรือเรียกว่าค่าลักนั่นเองครับซึ่งโคมทั้ง3ตัวนะฮะก็เคลมเท่ากันที่2วัตต์เหมือนกันครับ เรามาดูครับแสงของทั้ง3โคมนะฮะ โคม A นะครับโคม B แล้วก็โคม C นะครับซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกฮะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่ทราบได้นะฮะว่าอุณหภูมิสีของแสงเนี่ยจะได้ 3,000 ตามที่แจ้งไว้หรือเปล่านะครับเรามาดูความสว่างกันว่า2วัตต์เท่ากันนะฮะตัวไหนจะสว่างกว่ากันเริ่มมาที่โคม A นะครับ ตัวนี้นะครับอุณหภูมิของสีของแสงนะฮะได้อยู่ที่ 3,146K นะครับลักซ์ได้อยู่ที่ 22,500 ลักซ์ครับ โคม B นะฮะค่าอุณหภูมิสีของแสงอยู่ที่ 3,011K นะครับส่วนค่าลักซ์นะครับอยู่ที่ 28,200 ลักซ์ครับ ต่อกันที่โคม C นะครับ โคม C นะฮะอุณหภูมิสีของแสงนะฮะอยู่ที่ 3,017 เคลวินนะครับส่วนค่าลักซ์นะครับอยู่ที่ 9,010 ลักซ์ครับ จากการทดสอบนะครับด้วย Lux Meter นะครับผลก็คือว่าสินค้า B แล้วก็สินค้า C นะครับค่าอุณหภูมิสีของแสงนี่ครับจะใกล้เคียงที่เคลมไว้นะครับส่วนของทางสินค้า A เนี่ยครับออกจะโทนออกไปทางขาวกว่าสินค้าทั้ง2อันนะครับส่วนเรื่องของค่าลักซ์นะครับซึ่งเราจะดูว่าโคมนั้นน่ะสว่างมากหรือน้อยนะฮะปรากฏว่าสินค้า B นะฮะจะมีค่าลักซ์ที่เยอะที่สุดครับ ครับสำหรับผลการทดสอบวันนี้นะครับผมว่าก็ครบทั้ง 5 หัวข้อฮะยังไงฮะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าคะแนนนะครับของทั้งสินค้า A B C นะครับคะแนนแต่ละหัวข้อจะเป็นไงบ้างครับตอนนี้คณะกรรมการน่าจะสรุปคะแนนให้ผมเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูกันเลยครับ
หัวข้อแรกนะครับสำหรับเรื่องของน้ำหนักนะฮะ สินค้า A นะครับได้ไป 4 คะแนนครับ สินค้า B นะครับได้ไป 5 คะแนนครับสินค้า C ได้ไป 2 คะแนนครับ วัสดุพื้นผิวภายนอกนะครับสินค้า A ได้ไป 4 คะแนนครับสินค้า B ได้ไป 5 คะแนนส่วนสินค้า C ได้ 2 คะแนนครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์ภายในโคมนะครับ สินค้า A นะครับได้ไป 4 คะแนนนะครับสินค้า B 5 คะแนนส่วนสินค้า C นะครับ2 คะแนน ถัดมานะฮะก็คือเป็นคะแนน2หัวข้อสุดท้าย
ซึ่งมาจากผลของ Lux Meter นะครับอันนี้ก็คือบอกว่ามาจากตัวเลขของเครื่องนะฮะไม่ได้มาจากของคนนะฮะ
หัวข้ออุณหภูมิสีของแสงนะครับสินค้า A นะครับได้ไป 4 คะแนนครับสินค้า B นะครับได้ไป 5 คะแนนครับสินค้า C ได้ไป 5 คะแนนเช่นเดียวกันครับหัวข้อสุดท้ายนะฮะก็คือค่าลักซ์นะครับสินค้า A ได้ไป 4 คะแนนครับสินค้า B ได้ไป 5 คะแนนครับส่วนสินค้า C นะครับได้ไป 1 คะแนนนะครับซึ่งทั้ง 5 หัวข้อนะฮะผลรวมออกมาแล้วครับ
ทาราม เป็นไงบ้างครับผลของการตัดสินของคณะกรรมการครับสรุปแล้วคือสินค้า B ของเรานะครับเป็นสินค้าที่น่าซื้อที่สุดครับสำหรับสินค้าทั้ง 3 รุ่นนะฮะแน่นอนครับต้องมีสินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็นของ SL Lighting แน่นอนนะครับ A B หรือ C กันนะที่เป็นสินค้าของ SL Lighting ครับมาดูกันเลยครับ นี่นะครับสินค้าของ SL Lighting นะครับ เรามาลุ้นกันเลยครับ ว่าสินค้าของ SL Lighting เนี่ยครับจะเป็น A B หรือ C ครับ นี่ครับ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ C ก็ไม่ใช่ครับ เฉลยครับสุดท้ายนะครับสินค้า SL คือสินค้า B ครับผม สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจสินค้า SL นะฮะก็สามารถนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ตามร้านไฟฟ้าชั้นนำใกล้ๆบ้านคุณครับหรือนะครับจะสั่งซื้อสินค้าเราผ่านทางออนไลน์หรือถ้าท่านใดสะดวกนะฮะก็สามารถมาที่โชว์รูมของ SL Lighting นะครับจะได้มาจับมาได้สัมผัสและเห็นสินค้าจริงของ SL Lighting ครับ